เธอเป็นที่รักของทุกคน แต่ลึกๆในใจกลับโหยหาการผจญภัย อยากจะโบยบินออกไปนอกกำแพงวัง วันหนึ่ง เอเวลินตัดสิน มันช่างเย้ายวนใจเหลือเกิน ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก มันเป็นเสียงของคนแคระทั้งเจ็ด สงสัยไหมว่าพวกเขามาทำอะไรกันในป่าลึกขนาดนี้ เอเวลินเดินตามเสียงไปจนเจอกระท่อมหลังน้อย คนแคระทั้งเจ็ดกำลังล้อมวงอยู่รอบโต๊ะที่เต็มไปด้วยอัญมณีระยิบระยับ เจ้าหญิงเอเวลิน คนแคระที่ชื่อทิสเซลตะโกนขึ้นด้วยความตกใจ ไม่นึกเลยว่าจะได้พบ ลินตอบอย่างเกรงใจ ข้าแค่ได้ยินเสียงหัวเราะ ที่นี่ต้อนรับเจ้าเสมอ เฟิร์น คนแคระอีกคนพูด พลางผายมือเชิญให้นั่ง เอเวลินนั่งลง มองอัญมณีเหล่านั้นด้วยความทึ่ง มันสวยงามมาก ท่านได้มันมาจากไหนหรือ พวกเราขุดมันมาจากใจกลางป่า เพปเบิล คนแคระที่อายุน้อยที่สุดตอบ แต่ตอนนี้มีหินก้อนใหญ่ขวางทางเข้าเหมืองอยู่ พวกเราเลยทำงานต่อไม่ได้ เอเวลินรู้สึกเห็นใจ ให้ข้าช่วยนะ เอเวลินและคนแคระเดินทางไปยังทางเข้าเหมืองที่ถูกหินขวาง พวกเขาร่วมกันวางแผน ใช้เชือกผูกกับต้นไม้ใหญ่ พยายามจะขยับหินก้อนนั้นออกไป ความมุ่งมั่นของเอเวลินผสานกับความฉลาดของคนแคระ ในที่สุดหินก้อนใหญ่ก็ขยับ ทางเข้าเหมืองเปิดออกอีกครั้ง คนแคระโห่ร้องด้วยความดีใจ ขอบคุณพระองค์ ทิสเซลโค้งคำนับ พระองค์นำโชคมาสู่พวกเรา เหมืองแห่งนี้คือสมบัติของอาณาจักร เอเวลินรู้สึกอิ่มเอมใจกับการผจญภัยครั้งนี้ และดีใจที่ได้เพื่อนใหม่ที่เห็นคุณค่าในความเมตตาของเธอ ข้าก็มีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ เมื่อตะวันเริ่มลับขอบฟ้า เอเวลินกล่าวลาคนแคระ สัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีก เธอกลับไปยังปราสาท หัวใจเต็มไปด้วยความทรงจำและมิตรภาพใหม่ๆ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งการออกจาก Comfort Zone การกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ มันอาจจะนำมาถึงสิ่งที่ไม่คาดฝันได้ด้วย ชีวิตคือการผจญภัย วลีนี้มันจริงเสมอ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณพร้อมที่จะออกไปผจญภัยแล้วหรือยัง ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่